เดี๋ยวคนหลายต้องไปนั่งแล้วครับ เดี๋ยวไอ้เขียดสิกินหมดก่อน
บ่จ้ะ หลับ
โอ้ หลับนะ
หลับไปแตะโต๊ะมา ตกใจตื่น
โอ้ กินละหลับ แอบหลับอีกแล้วครับวันนี้ พันยาวข้าว สามีก็ไปหาหน่อไม้มาให้แม่ขัน โอ้ย เอาใจกันเก่งแท้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้แม่อ้อนกับพี่เขียดมานะครับ วันนี้มาเยี่ยมแม่ขันเงิน มาถึงที่เลย วันนี้มีมาร่วมวงทานข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ มาเด้ออีสานบ้านนอกเฮากินจังซี่ละ เช้าสาง อยู่ง่ายกินง่ายครับ มาถึงก็ยังไม่ได้เห็นลูกสาวเลย ลูกสาวอยู่ในป่า เอาท้องอิ่มก่อนเนาะ จั่งค่อยไปเบิง นี่ครับ ก็มีของฝากมาเยอะแยะมากมายเลย นี่ ไอ้เขียดกับแม่อ้อนนี่
พอเราเห็นลูกเจ้าก็เขาเห็นหลาย เราโทรมาเลย
<laughs> กินข้าวด้วยกันเด้อ ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีกับข้าว นี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม วันนี้พี่เขียดก็เอาซอยจุมาให้กินด้วย โอ้ แต่แซ่บหลาย มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย เดี๋ยวคนหลายต้องไปนั่งแล้วครับ เดี๋ยวไอ้เขียดสิกินหมดก่อน
บ่จ้ะ
ครับ วันนี้ก็มารอนะฮะ รอแม่ขัน วันนี้พี่เขียดกับแม่อ้อน รอลูกสาวนะครับ นี่รอลูกสาว กับแม่อ้อนรอลูกสาว รอแม่ขันมากินนะครับนี่ รอตั้งนานแล้วฝนไม่หยุดสักทีนะครับ แล้วคุณพ่อก็จะไปธุระ คอยลุ้นกันนะครับ ลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่นี่ จะมาสภาพไหนครับ ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ ให้ควานลิงไปเอามาให้พี่เขียด จะกล้ากอดหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกมาสภาพใดนะครับ ลูกสาว <laughs> แม่ขันเงินของเรา เดี๋ยวควาญหลายตามไปดูนะฮะว่าเขาจะเป็นยังไง นี่ครับ ทางก็จะ กอไผ่เต็มไปหมดนะครับ ก็จะคลุมทางไปเอาแม่ขันมา โอ้ย แล้วนู่น ควาญลิงกำลังเรียกมาอยู่ จะมาง่ายหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ ทางแม่ขันมานี่ โอ้โห อาหารการกินของแม่ขันนี่เพียบเลย ซึ่งแม่ขันนี่ชอบกอไผ่ซะด้วยสิ นี่กอไผ่ด้านข้างนี่เต็มไปหมด ตอนนี้ควาญลิงก็ถอดโซ่เดินมาอย่างเดียว เรามาลุ้นกันว่าพี่เขียดกับแม่อ้อนเนี่ยจะกล้ากอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาดูสภาพแม่ขันนี่สปาโคลนมาเต็มตัวเลยนะ อาบน้ำทาแป้งมาอย่างดี เพื่อจะได้ไปพบพี่เขียดนะ <laughs> แม่ขันเอ้ย ไอ้เขียดแล้วสิกล้ากอดบ่เนาะบาดนี้เนาะ ครับ กำลังเดินทางมาอยู่ โอ้ย เป็นอุโมงค์เลยนะฮะ ต้องลอด รถควาญหลายนี่ไม่สามารถเดินวิ่งทางนี้ได้ เพราะว่ามันคลุมไปหมด <laughs> รถควาญหลายสูงเกิน แต่โชคดีทางเส้นนี้ไม่ใช่ทางออกทางเข้าของหมู่บ้าน มากันแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สาวสวย ฮะ
สูนคิงมา ไปสูนคิงมา หลับ
โอ้ หลับนะ
หลับไปแตะโต๊ะมา ตกใจเลย
โอ้ กินละหลับ แอบหลับอีกแล้วครับวันนี้ โอ้โห
ไปสูนดากมาเลยตื่น
ไปปลุกเอานะ ควาญลิงไปปลุกเอามา อ่ะ โอ้โห
มาเลยมา
ฝนตกแล้วแอบหลับนะครับแม่ขัน มา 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 ไปกินกล้วยนุ่น คุณพ่อมาหาน่ะ รู้จักหรือเปล่า พ่อเขียดกับแม่อ้อนมาเร็ว ไป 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 กินกล้วยกว่า กินกล้วยดีกว่า โอ้ย ยังแซ่บคักอยู่เนาะ ย่านบ่ได้กินหลาย พุ้น คาปากกะพองกัน คามือกะทำกันอีก เออ บาดนี่ จากคุณพ่อก่อนแล้ว หลับ หลับมาเสร็จแล้วเพิ่น คือเขาปลุกมา <laughs> เออ ของมักเขาเนาะ หน่อไม้ มักกินแล้วก็แกล้มตั๊ว กินกล้วยแล้วก็แกมักเอาแนวอื่นมากินแกล้ม <laughs> ต่ำลงเรื่อย แทนที่สิสูงขึ้น บ่แม่น อันนี้ต่ำลงเรื่อย <laughs> จังซี่ล่ะมันธรรมชาติดี มาลุ้นกัน แม่อ้อนกับพ่อเขียดจะกล้ากอดหรือเปล่านี่ <laughs> เอ้ย นั่น ไปหาแก้ม หาแนวแก้มเด้อบาด พุ่น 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 กินนะพ่อเขียดเร็ว พุ่น ได้แนวแก้มแล้วบัด ถืกใจหลาย เออ ว่าแต่ตื่นซั่นแล้ว ครับ อากาศดี สปาโคลนเต็มที่ ยุงไม่ได้กินเลย
หาแนวแก้มก่อน หาแนวแก้มลูกสาวก่อน
มีหาของมาให้ลูกสาวแก้มด้วย เออ กินกล้วยก็ต้องมีของแก้มด้วย โอ้ย จะแม่นเข้าใจกันดี พ่อกับลูกเพิ่น วันนี้วันสบายๆของแม่ขันวันหยุดด้วย <laughs> ทำงานไม่ได้ครับวันนี้ คุณพ่อเขียดก็ไปทำงานไม่ได้ครับ วันนี้ฝนตก ก็เลยได้มาอยู่กับแม่ขันทั้งวันเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะไปทำธุระ ไปดูงานอีก เอากินกล้วยกับข้าวแล้วบัดนี้ ทางเมียเอาข้าว คุณผัวก็ภรรยาเอาข้าว สามีก็ไปหาหน่อไม้มาให้แม่ขัน โอ้ย เอาใจกันเก่งแท้ กอดแหน่ไอ้เขียด ให้หายคิดฮอด <laughs> เบิ่งสภาพสิกอด <laughs> ผู้บ่อาบน้ำมาแล้ว
บ่อาบน้ำบ่กอด
เอ้ย
เมื่อใดอันพอมา
เอา
นอนเลยเพราะว่ามันขอมือได้เลยว่าสิอาบน้ำบ่ ขอไปอาบน้ำเลย
ช้างก็ได้กินอิ่ม ควาญก็ได้กินอิ่มครับ วันนี้ พี่เขียดมานี่ โอ้ย มาดูๆ ได้เขียดเด้อ <laughs> เพิ่นว่า มาเที่ยหน้าบ่มีหยังก็มาเยี่ยมมาเยือนก็ได้ บ่ได้ว่ากันเด้อไอ้เขียด มาหาน้องหานง มาหาแม่ขัน เหมือนเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ เมิดแล้วหนีแล้วบาดนี่ ไปหาแนวกินแล้วบาดนี่ หากับแกล้มพุ้น หม่องเพิ่นมัก กินเลย ตัวนั้นเพิ่นบ่ด่าดอก เพิ่นตัดทิ้ง พู้นน่ะ
พอดีเลยนี่
นั่น พอดีแล้วมับ <laughs> ก่อนจากกันไป ครับ เดินทางปลอดภัยครับ นี่ จะกลับบ้านแล้ว
บอกก็จะได้มาคือเก่า
นี่ไปส่ง เดินทางปลอดภัยนะครับ
โทรถามไปเรื่อยแล้วว่าฮอดไสอยู่ไส
ครับ
เพราะว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่นึงเนาะ
ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปแม่ขันประจำหลักเหมือนเดิม วันนี้หยุดยาวครับ